กูไปถ่ายตอนกัดบักโตห่านี่ ย่างหนีทันทีจะไปลง
โอ้ย ข้อยจะฮู้ไปมันกัดตอนใดเนาะ ไปเบิ่งตัวปลา
คนทรงเล็ก
ซ้ำสากตำบักหุ่งเลยนะ
นี่
ปล่อยเผา ตียักไหม
โอ้ ตีหลายโดน ตีจนเมื่อยอยู่แล้ว
เงีย โอ้ เงียตะเปาะดีวะ
เนี่ย นิ่งมันบ่ค่อยออกมาเทื่อ ถ้าเด่น
วะ
เนี่ย กระโดดน้อย
โอ้ โดดหน่อยตัวนี้ อ่ะ คืนมาใหม่ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบกับช่องทาไฮแลนด์อีกแล้วครับผม มื้อนี้ กะมื้อนี้ครับผมมาออกงานนอกนะผม มื้อนี้มาเจอครับ เป็นเครื่องคล้ายๆ เอิ้นว่าเครื่องน่าจะเครื่องกรองใบอ้อยเนาะ อันนี้ผมก็บ่กล้าไปบอกกับเขาเจ้าว่าช่วงโควิดนะครับผม ผมก็บ่กล้าเข้าไปใกล้ปานใด เบิ่งห่างเอา เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง ภาพก็สิแตกจักหน่อยครับ มันสิเป็น ลักษณะมันสิเป็น ซีกออกมาเป็นวงกลม มันนี่มันสิหมุนครับ มันก็สิกรองใบอ้อยเป็นจังซี่ครับนี่ นี่ มันก็สิปัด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 ไปเป็น มันสิกรองใบอ้อยนะครับผม เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางหลัง ว่ามัน เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางหลัง ว่าเขาเจ้าขับรถมาพุ้นละ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับผม ขี่รถเพิ่นห่างนี่แหละ บ่รู้ว่าเป็นหยัง ตอนนี้ผมอยู่นครสวรรค์นะครับเด้อ มาออกงานนอกครับผม อยู่นครสวรรค์ครับ คลิปนี้ก็จะขอบอกอีสานนะครับเนาะ เพราะว่ายังไงล่ะ หม่องที่ผมถ่ายก็เพิ่นก็บ่ได้เว้าไทย บ่ได้เว้าหยังนะ ที่สำคัญก็เฮาก็บ่ได้เว้านำเพิ่นนะครับผม ก็บ่เป็นหยังดอก คนภาคอื่นน่าจะฟังรู้เรื่องอยู่ นี่ครับผม มองบ่เห็นครับ ต้องซูมเข้าไป เนี่ยมันจะหมุนจังซี่ ให้เพิ่นขี่มานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายให้เบิ่ง แต่ก็สิบ่ได้สัมภาษณ์เขาเจ้าเด้อครับเด้อ ก็สิให้เบิ่งซื่อๆ แต่ว่าแถวภาคอีสานเฮาบ่มีเด้อครับเด้อ ผมว่าผมบ่เห็นนะครับ หรืออาจสิลอยมีอยู่ก็บ่รู้ เพิ่นเฮ็ดดีดีครับ ขับรถแล้วปัดกองใบอ้อยนะครับผม แปลงนี่น่าจะใช้รถตัดครับผม พุ้น ทางพุ้น ทางพุ้นครับ แถวนี้บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศยามแลงดีครับผม ตอนนี้อยู่อำเภอตาคีครับผม เดี๋ยวพาย่างเข้าไปครับ บ่เข้าไปใกล้เพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ระวังเพิ่นระวังเฮานำนะครับ โอ้ย ตกลม อำเภอตาคี นครสวรรค์ครับ มาออกงานนอกครับ ประมาณ 2 มื้อครับผม ช่องทางไฮแลนด์เฮาซุมื้อนี้ก็ลงไปหลายคลิปแล้วครับ ผมก็หัดเฮ็ดหัดสร้างคือกันครับผม ก็ฝากพี่น้องเข้าไปกดซับสไครบ์ให้ด้วยครับผมเด้อ หรือกดติดตามนะครับผม ฝากพี่น้องเข้าไปกดให้ด้วยครับเด้อ นี่เขาเจ้าก็มาแล้วครับนี่ เดี๋ยวขอลงไปเบิ่งกัน นี่นะ
ครับ จากที่เคยคุยกันกับลูกพี่นะครับผม เพิ่นว่าตันละ 800 นะครับผม โอ้ ขนาดกากอ้อยซื้อตันละ 800 ครับผม ราคาเกือบส่ำอ้อยสดเลยนะครับผม ตันละ 800 <laughs> แต่ว่าส่วนจะได้ขายไร่หนึ่งก็น่าจะอัดได้ประมาณสามก้อนนะครับ ซื้อไร่ละ 20 บาท
เฮ็ดดีดีครับพุ้นน่ะ เป็นคลองอุดหลุด อันนี้น่าจะใช้รถตัดเอาครับนี่ วันนี้ช่องไทยแลนด์นะครับผมได้มีโอกาสได้นำพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม สิ่งแปลกใหม่นะครับผม แถวนี้น่าจะมีแต่เครื่องจักรนะครับผม ส่วนหลายนะครับ เพราะว่าเกษตรกรรมทางนี้เขากะหลายพอสมควรนะครับ เทิงข้าวเทิงอ้อยนะครับ แต่ว่ามันสำปะหลังนี่ก็มีอยู่ มันก็จะเป็นกองสิครับผม มื้อนี้ผมบ่ได้เอาไมค์มานำเด้อครับเด้อ มื้อนี้ <laughs> ไมค์ลืมไว้อยู่รีสอร์ทนะครับ ผมบ่ได้เอามานำ เนี่ยมันก็สิหมุนจั่งซั้นครับ หมุนแล้วมันก็สิกวาดเอาเป็นกองเป็นกองยาวๆนะครับผม มันก็สิกวาดมาจั่งซี้ครับ เนี่ยมันก็จะเป็นจั่งซี้ มันก็จะปัดอ้อยไปจั่งซี้ครับ มันก็จะปัดใบอ้อยปัดไปเป็นเหมือนร่องยาวๆนะครับผม ก็จะมีต้นกำลังก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผม ส่งกำลังผ่านเกียร์มา เอามาขับอีกทีหนึ่งนะครับผม การทำงานก็จะเป็นคล้ายๆ บายศรีเฟืองท้ายนะครับผม ของรถยนต์นะครับผม ก็จะส่งกำลังอีกแนวหนึ่ง แล้วไปได้งานอีกแนวหนึ่งนะครับผม อันนี้เพิ่นก็สิเอาลง อันนี้แถวภาคอีสานเฮาก็บ่รู้ว่ามีบ่มีนะครับผมแต่ว่าแถวบ้านผมบ่ค่อยมีนะครับผม ผมบ่ทันเห็นนะครับ หรืออาจสิร้อยมีก็บ่รู้นะครับผม แต่ส่วนหลายก็ เท่าที่เห็นมันก็จะ จังไดล่ะ ตัดอ้อยแล้วคนก็จะเผากันนะครับผมหรือซั่นก็ไถกบแต่ว่าอันนี้เพิ่น เอาชานอ้อยไปขายนะครับผม เอาไปขายให้โรงงานไฟฟ้านะครับผมที่เฮ็ดไฟฟ้าหรือโรงงานน้ำตาลที่เฮ็ดไฟฟ้านะครับผม เขาก็สิเอาไป เผานะครับผมผลิตไฟฟ้าครับผมเอาไปต้มน้ำ แต่จากนั้นก็จะเอาการต้มน้ำนะครับผมที่เกิดจากการเผานะครับผมเหมือนเขาต้มน้ำอยู่เตานี่แหละ มันก็จะเป็นไอน้ำขึ้นไปไปหมุนกังหันผลิตไฟฟ้านะครับผม และการทำงานหลักการที่เอาไปใช้งานเขาสีประมาณนี้นะครับ คันแม่นบ้านเฮานี่แถวอีสานตอนบนนี่เผามาแล้วเด้อครับนี่ ลักษณะ อุปกรณ์ก็จะเป็นเหมือนพี่น้องเห็นนะครับผมผู้ใด เห็นคลิปนี้แล้วก็ เข้าไปหา search เบิ่งใน Google ได้เด้อครับเด้อผมก็บ่กล้าไปถามเพิ่น ก็เกี่ยวกับเรื่องโรคเรื่องภัยนำนะครับผม ก็บ่ได้ขออนุญาตเพิ่นมาถ่ายแต่ว่าเฮาก็มาถ่ายเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกเพิ่นก็บ่ได้ฮ้องมาว่าห้ามถ่ายนะครับผม เพิ่นก็สิมากองไว้ก็น่าจะมีรถมารับนะครับผม แบบนั้นนะครับ ทางพูนเห็นมือผมบ่นะทางพูนแต่ว่าผมบ่ย่างไปเด้อ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งภาพก็สิแตกจักหน่อย เนี่ยมันจะเป็นรถเก็บใบอ้อยแต่ว่าเมื่อกี้น่ะเห็นรถแก้วไปแล้วคันนึงเนี่ย น่าจะมาเอาใหม่แล้วครับคันนึง เป็นรถ10 ล้อ แม่ลูกนะครับผม มื้อนี้ โตโต้ก็ได้ นำพาพี่น้องมา เบิ่งครับผมผมก็มีโอกาสได้มางานนอกนำเขาเจ้าผมก็ได้ พยายามไปทางพุ่นสิมีแนวให้ถ่ายบ่น้อผมก็คิดอยู่ พอดีมาฮอด ก่อนสิหมดเวลานะครับผมก็เลยพากันออกมาเบิ่งบรรยากาศนะครับผมก็พอมีอยู่ ก็ได้คลิปนี้แหละครับเป็น <laughs> คลิปต่อ ไปนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเนี่ยผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมเป็นมือใหม่นะครับผมหัดทำช่อง YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเด้อ ตอนนี้เพิ่นก็หยุดเครื่องครับ คุยโทรศัพท์หรือเปล่าแต่ว่า ก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับงานเพิ่นออกมาก็สิกองไว้จังซี่น่าจะมีรถมาคีบมา เอ้ย รถบ่ได้มาคีบ กองไว้แล้วก็น่าจะมี เป็นรถเก็บใบอ้อยต่างหากนะครับผมมา เอานะครับ มา ปั้นขึ้นดูดขึ้นมาเกี่ยวขึ้นนะครับเหมือนเกี่ยวหญ้าเหมือนเกี่ยวข้าวนะครับผม แม่นแถวบ้านเฮาอุดรขอนแก่นหยังนี่ น่าจะเผานะครับผม แต่ว่าก็บ่รู้ จากที่เห็นมากับบ้านผมก็เผากันนะครับผม เผาหรือไถกลบนะครับผม แต่ว่าทางพี้เขาเจ้าบ่เผาครับ เขาเจ้าเอาไปขายครับ โรงงานน้ำตาลก็อยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับผม โรงงานน้ำตาล ถ้าเขาเจ้ามาอีกรอบนึงครับ จะให้เขาไปเบิ่งใกล้ๆ แต่บ่ได้ถามเพิ่นเด้อ บรรยากาศดีครับ แถวเอิ้นว่าบ้านนอกนะครับผม อย่าเคียดให้กันเด้อ ว่าเหยียดว่าหยัง ผมบ่ได้เหยียดเด้อ อันนี้เปรียบเทียบนะครับผม บ้านชนบทอะ ชนบทก็ได้ครับ บ้านชนบทกับในเมืองนะครับ ต่างกันนะครับ ความวุ่นวายก็สิต่างกัน ความเป็นอิสระเสรี ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความเป็นระเบียบเรียบง่ายก็สิต่างกันนะครับ เฮามาดักเพิ่นอีกรอบนึง แล้วก็สิขอพอนะครับผม ให้เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นไปนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ก็บ่ได้มานะครับผม ทีมงานผมสิกลับแล้วครับผม ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ให้นำด้วยครับเด้อ ผมลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ โอ้ย
กูไปถ่ายตอนกัดบักโต้ห่านี่ ย่างหนีทันทีจะไปลง
โอ้ย บ่จะฮู้ไปมันกัดตอนใดเนาะ ไปเบิ่งตัวปลา
ผมทรงเลย
ซ้ำสากตำบักหุ่งเลยนะ
นี่
เอาไปเผา ตียักไหม
โอ้ ตีได้โดนตีจนเมื่อยไปแล้ว
เงีย โอ้ เงียตะเปาะดีวะ
เนี่ย นิ่งมันบ่ค่อยออกมาเทื่อ ถ้าเป็น
วะ
เนี่ย กระโดดน้อย
โอ้ โดดหน่อยตัวนี้
เสียเวลา
อ่ะ มื้ออื่นยังมาใหม่